ขอ ถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระมหาเถระ ขอถวายความนับถืออย่างยิ่ง แด่พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญสุขเจริญพร ลูกเณรและก็ญาติโยมสาธุชน ผู้ฟัง ทุกท่านนะ อยู่ณที่ต่างๆในวัดก็ดีที่บ้านก็ดี หรือที่ไหนๆก็ดีที่ห้องส่งนี้ที่ห้องนี้ก็ดี นะ ขอความดีงามจงเกิดมีแด่ พุทธบริษัทและสาธุชนทุกท่านเอานั่งตามสบายนั่งตามสบายนะ เออวันนี้ ก็ เป็นวัน อาทิตย์ต้นเดือนสินะ แล้วก็ มี ญาติโยมสาธุชน ได้ มาร่วม ทอดผ้าป่า มหากุศล เพื่อบำรุงวัดและ รับเป็นเจ้าภาพร่วมสร้าง พระมหาเจดีย์สมเด็จ ซึ่ง มี คุณพ่อรักคุณแม่ ประชวนแซ่ลิม คุณพ่อเดือนคุณแม่ชเวงแก้วงาม คุณสมควรสุภาวดีสมภพภักขินียิ้มศรีเจริญกิจ นี่ผ้าป่าสร้างพระมหาเจดีย์สัปดาห์ละ นี่เพิ่มแล้วนี่เพิ่มแล้ว ของ คุณสมควร ที่เคยปรนนาไว้ อาทิตย์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะตลอดสองปี นี่เพิ่มและเพิ่มเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็บำรุงวัด เป็นการบำรุงให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น ค่า บูรณะซ่อมแซม หรือแม้การสร้างเสนาสนะ อันนี้ก็ได้ปรนนาและนำปัจจัยมาถวายทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ หนึ่งหมื่น บาท นี่อันนี้ก็ของคุณสมควรยิ้มศรีเจริญกิจ และ ญาติมิตรนะ แล้วก็ ยังจะมี ของ ญาติของคุณสมชายเทียมบุญประเสริฐ นี่คงยังมาไม่ถึง ก็จะมาร่วมถวายอีก หนึ่ง หนึ่งแสนบาท เป็นผ้าป่าอย่างนี้เหมือนกันหรือมาร่วมทำบุญ อยู่ใน ผ้าป่าเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นกองผ้าป่าก็ได้หรือทำบุญเฉยๆก็ได้ นะ และก็มีอีกรายหนึ่งก็ คุณ คุณลักษมีและก็ ครอบครัว ก็นำมาบริจาคอีก ห้าหมื่น บาทอันนี้ปรณาไว้สองแสนก็ครบแล้ว สองแสนนะ นี่ก็เท่าที่ทราบก็ขอ ขอบคุณขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านพวกเรา ร่วมอนุโมทนาสาธุการ โดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะสาธุ นี่เท่าที่ทราบเพิ่ง มาถึงเนี่ย ก็ได้ อย่างนี้ ส่วนว่าจะมีอะไรเพิ่มก็ค่อยประกาศเพิ่ม นี่ก็มีคุณโอปอลอินทุลักษ์ก็ ฝากมาเพิ่มด้วยเหมือนกัน ก่อนนี้ก็คร่าวๆเพื่อทราบอันนี้ใครเจริญพรให้ญาติโยม ทราบว่า วัดของเรา ได้ รับ สนองงาน ของคณะสงฆ์ ในโครงการ ต่างๆเป็นโครงการใหญ่ๆระดับระดับประเทศ ก็คือ โครงการ การให้การศึกษาอบรม พระกรรมฐาน หรือสมถวิปัสสนาตามแนวสติปัฏฐานสี่ แก่พระ สังฆาธิการ คือพระระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสขึ้นไปถึงเจ้าอาวาสขึ้นไป และ พระที่เป็นครูอาจารย์สอน พระปริยัติธรรม นี่ส่วนหนึ่ง เพื่อเพิ่มพูน ความรู้ เพื่อพัฒนา คุณวุฒิและคุณธรรม ให้เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิและทรงคุณธรรม ในการที่จะ ให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ธรรมะ แก่ประชาชน ให้ได้ผลดี ให้ได้มาตรฐานเดียวกัน ดังนี้เป็นต้น และ ยังเพิ่มพูน คุณวุฒิคุณธรรมแก่ผู้ที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์อยู่แล้ว ที่ประสงค์หรือสนใจ ที่จะเข้ามาศึกษาสัมมาปฏิบัติ ให้ มีความชำนาญ และฟื้นฟูความรู้ทั้งหลักพระปริยัติและพระปฏิบัติสัจธรรม ให้ดีขึ้น เราก็หรือศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย ซึ่งอาตมาเป็น กรรมการประธานกรรมการบริหาร หรือในหนึ่งก็คือประธานศูนย์ และ มีเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์เป็นประธานที่ปรึกษา และก็มี คณะกรรมการที่ปรึกษาที่เราขออาราธนา ทั้งที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม จำนวนหนึ่ง และเป็นเจ้าคณะภาค ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อขออาราธนาท่านเป็น กรรมการที่ปรึกษา ศูนย์ประสานงาน สำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย และก็เป็นศูนย์ ประสานงานประจำภาค อีกโสดหนึ่ง เพราะฉะนั้นงานนี้ เพิ่งเริ่มต้น แต่ก็ได้กระทำ สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระประโยชน์ไปแล้ว คือ เบื้องต้น ได้จัดทำคู่มือ การศึกษาสัมมาปฏิบัติไตรสิกขา นี่ได้ กระทำเสร็จไปแล้ว ทั้งในส่วนศีลสิกขาจิตตสิกขา และปัญญาสิกขา ซึ่งอาศัยแนวทางการอธิบาย ให้เข้าใจโดยง่าย โดย รวบรวม ข้อมูล คืออรรถาธิบาย ของพระอรรถกถาจารย์ เมื่อพันกว่าปีมาแล้ว คือ จากคัมภีร์พระวิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นที่ยอมรับกัน ของนักศึกษานักปฏิบัติ ในประเทศไทย โดยทั่วไป และก็ยังมีภาคผนวก ซึ่งเป็นส่วนที่กล่าวถึง พระนิพพาน ด้วยเอกสารอ้างอิงทั้ง ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ และเป็น คาถา ของพระมหาเถระ คือพระอรหันต์แต่ปางก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของ พระธรรม เสนาบดีก็คือ ท่านพระสารีบุตรมหาเถระพระอัครสาวกเบื้องขวา และ ของพระ มหาเถระคือพระอานนท์ เถระเจ้าซึ่ง เป็น ถ้าภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นเลขา หรือว่า เป็นผู้ที่ รับใช้สนอง งานของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งภาษาพระท่านเรียกว่าพุทธอุปถาก เป็นต้น นั่นเราอ้างอิงถึงเอกสาร ในพระไตรปิฎกและก็ยังมี อรรถาธิบายของพระอรรถกถาจารย์ อีก ส่วนหนึ่ง ในส่วนของการอธิบายความ และก็ ในส่วนที่รองลงมาคือฎีกาจารย์นั้น ก็มีเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่เป็น พระไตรปิฎก นี่ในภาคผนวก ซึ่ง ได้ประมวลข้อมูล ทำความเข้าใจ ให้ถูกต้องตรงประเด็น จากข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้อมูลที่ถูกต้อง ตรงประเด็น และที่สมบูรณ์ ดีพอที่จะเชื่อได้ว่า พระประสงค์ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสเรื่องพระนิพพานนั้น คืออย่างไร และก็ยังมี รายงานผลของการปฏิบัติ ของพระมหาเถระแต่ปางก่อนที่เป็นที่เคารพนับถือ ได้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร และก็พระในสายพุทโธ ซึ่ง อาจารย์ใหญ่ที่สอนอยู่ ในยุคนั้นก็คือ เอ่อ หลวงปู่มั่น เป็นต้นนี่ก็ได้นำ ข้อมูล เป็นคำสอนก็ดี หรือเป็น คำกล่าวเอาไว้จารึกเอาไว้ ก็ดี ก็ได้นำมาประกอบ ความเข้าใจ ในเรื่องของพระนิพพาน ทั้ง หลักพระ ปริยัติและพระปฏิบัติสัทธรรม ของผู้ที่มีประสบการณ์ในการศึกษาสัมมาปฏิบัติดีแล้ว เป็นที่ยอมรับ กันทั่วทั้งประเทศ ถ้าจะว่าก็ขยายขอบเขตไปในโลก กว้างทีเดียว ดังนี้เป็นต้นนี่ก็ เราได้ทำหนังสือดังกล่าวนี้เสร็จแล้ว และก็ได้ผ่านการ พิจารณาของคณะกรรมการบริหาร และก็คณะกรรมการที่ปรึกษาที่ท่านมีเมตตาอ่าน และก็ให้คำแนะนำแล้ว และก็ได้นำ เสนอต่อมหาเถรสมาคมเพื่อรับทราบ ซึ่งท่านพิจารณาแล้วมีมติรับทราบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ได้แจก ไปยังสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆพันกว่าสำนักในปัจจุบัน และก็ สถาบันการศึกษาสำคัญ ของพระพุทธศาสนาคือ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย อีกทั้ง พระมหาเถระ ซึ่งทำหน้าที่การบริหาร กิจการของมหาวิทยาลัยทั้งสอง และห้องสมุดด้วยก็ได้ส่งไปถวายเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นกิจสำคัญ ที่ ศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย ซึ่งอาตมาเป็นประธานศูนย์อยู่ก็เรียกว่า เป็นตัวย่อว่าสปท.